เราก็คงจะเห็นชื่อนี้จนถึงณสิ้นปีเนาะพอได้ข่าวว่า dealer เจ้าใหม่ก็เริ่มมาเตรียมร้านแล้วนะ เท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับรองเท้าจะถูกจะแพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวการตัดเย็บว่ามันมี pattern มีชิ้นงานอะมีโมมีแบบของมันเนี่ยกี่ชิ้นต่อการขึ้นแบบนะครับก็ค่อนข้างที่จะนุ่มแน่นอนละเท่าที่ดูแบบนี้ถ้ามาแนวนี้นะครับ มาแนวนี้ก็ คล้ายๆเจ้าเจ็ดสองห้าเลยอะบุด้านในนิ่มเลยอะ ผมเดาว่าเขาน่าจะเอามาลงที่วัสดุแล้วไม่งั้นถ้า ตัวพื้นเป็นออโต้ไลท์นี่น่าราคาน่าจะกระโดดไปมากกว่านี้นะเนี่ย สวัสดีครับผมหนึ่งจาก New Balance Lover by เอ็น บี ทู Hand นะครับวันนี้จะมาเปิดกล่อง ที่สั่งรองเท้าจาก Super Sport นะครับแต่ครั้งนี้พิเศษ นิดนึงเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมสั่งผ่านแอปสินค้าเจ้าใหญ่ไม่ได้ผ่าน แอปของตัว Super Sport โดยตรงนะครับเนื่องจากว่าบังเอิญไปเจอมารุ่นนี้ผมยังไม่มี แล้วก็ ในแอปเขาลดสองร้อยนะครับก็เลยอ่ะลองสั่งจาก Super Sport ที่เป็น Official ในแอปนะครับ ดูจากกล่องภายนอกแล้วก็คือกล่องของ Super Sport นั่นแหละนะครับมีสติ๊กเกอร์ นะครับพัน แปะมารอบตามมาตรฐานของ Super Sport เลยนะครับแล้วก็กล่องก็เป็นของ Super Sport เองนะครับก็ถ้า Super Sport เขาก็จะเป็นกล่อง ที่มีตราของเขาเองเนาะมาดูกันเลยน่าจะพอเดาออก ถ้าติดตามผมมาผมยังไม่มีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเล็งอยู่นานมากเพราะว่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยด้วยราคากับทรงของมันเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า อืมจะเอามาดีไหมเนาะนะครับก็ ตัดสินใจอะหลังจากที่อกหักจากเดือนของเดือนพฤษภาแล้วกดอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะครับ ก็เอาซะหน่อยแล้วกัน พอได้มาพูดคุยกันนะครับจริงๆรองเท้ารุ่นนี้ก็ออกมานานแล้วแหละแต่ว่า ผมเองเนี่ย ดูดูแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าทางเท่าไหร่ ก็เลยยังไม่ได้หยิบกับเขาสักทีจนมา เป็น จังหวะที่ มันมีลดราคา เนาะ ดูแล้วเนี่ย ก็คือของแท้นะนะจากกล่องเรียบร้อยนะครับ โอเค นั่นก็คือรุ่น เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ เป็นไลฟ์สไตล์นะครับโหมันจริงๆมันออกมานานแล้วแหละนะเพียงแต่ว่าผมดูพื้นแล้วไม่ค่อย มันตะขิดตะขวงใจตรงพื้นนี่แหละ นะครับเป็นของ New Balance อ่าเป็นของทาง Super Sport จริงหรือไม่ถ้าเป็นของ Super Sport ที่ส่งก็จะเป็นบริษัท ซี อาร์ ซี Sport นะครับนะ เราก็คงจะเห็นชื่อนี้จนถึงณสิ้นปีเนาะพอได้ข่าวว่า dealer เจ้าใหม่ก็เริ่มมาเตรียมร้านแล้วนะ เริ่มเห็นมีคนลงข่าวแล้วเนาะ อ่ะ ดูจากภาพทั่วไปนะครับ ก็คือถูกต้องนะครับ เป็นกล่อง New Balance สีเทานะครับ โอเค มา มาดูกันเลย รหัสนี้ เก้าศูนย์หกศูนย์ อี ซี บี เป็นอย่างไร สมราคาป้าย ห้าพันเก้าร้อย ผมได้ลดไป สองร้อย นะครับ เหลือ ห้าพันหกร้อย เอาจริงๆสีก็สวยนะ ผมเลือกเป็นรหัสนี้เพราะสีมันดูเข้มๆดีอ่ะ คือสีอื่นมันก็ มันดูแบบ ไม่น่าจะเข้ากับเราอะนะ <laughs> มา มาพรีวิวกันก่อนเลยนะครับ น่าจะเป็น เก้าศูนย์หกศูนย์ ที่ช้าที่สุดในโลกแล้วนะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครช้ากว่าผมแล้วแหละนะ เพราะว่าเรา <laughs> เล็งนานจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ ออกมาได้น่าจะเป็นปีแล้วแหละเนาะ เออ มาดูทั่วไปกันก่อนนะครับ ในราคาป้าย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่เทียบเท่าจัดสุดกับราคา หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ แล้วนะ เพราะฉะนั้นความคาดหวังของผมเองนะ มันก็ต้องวัสดุเทียบเท่าอะความสบายก็ต้องเทียบเท่านะ แต่ว่าตอนเนี้ยพรีวิวกันก่อน เพราะว่ายังไม่ได้เอาไปใส่ไหนแน่นอนนะ มาดูกันก่อน อย่างแรกที่สัมผัสนะครับ ตัวนี้รหัสนี้นะครับ พี ซี บี อ๋อ รหัสนี้นะครับ อี ซี บี เป็นตัวสีออก น้ำเงินเข้มนะครับ สีกรมนะครับ ตัวหนังกลับเป็นหนังกลับ โอ้ เนื้อดีนะ เงาเลยเนี่ย เนื้อดีเลยเนี่ย โอ้ เงาวับเลยนะครับ น้ำมันของหนังใช้ได้เลยนะ อ่ะ แน่นอนราคานี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ หนังดี หนังดี การตัดเย็บค่อนข้างดีเลยนะครับ เอ่อ ตัวหนังกลับนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนที่รับแรงเนาะ หนังกลับคุณภาพดีเลยนะ สลับกับผ้าตะข่ายนะครับ ยาวมา ด้านนอกเป็นตัว N โลโก้ N แบบสะท้อนแสงนะครับ มาด้านหลัง ด้านหลังนี่ มันเหมือนเรซินอ่ะ มันเป็นค่อนข้างแข็ง เป็นพลาสติกแข็งใสนะ โอ้ แต่ตัวรับแรงเนี่ย รับส้นนี่ นิ่มมากเลยอ่ะ โอ้ นิ่มมากอ่ะ นิ่มมาก นิ่มมาก อ๋อ เป็นแอปสอบ อืม มา ข้างเท้าด้านในนะครับ ตัวหนังกลับก็ยาวเข้ามานะครับ ยาวเข้ามาถึงหน้าเท้า ข้างเท้าด้านในนะครับ ส่วนโลโก้ N ด้านในก็จะเป็นผ้า ตัวหนังกลับสลับกับด้ายนะครับ สลับกับด้ายถักนะ น่าจะสะท้อนแสงได้ด้วยนะเนี่ยข้างนอกก็จะเป็นแบบหนึ่งนะข้างในก็จะเป็นแบบหนึ่ง นี่ข้างในนี่ข้างนอก สวยดีเหมือนกันพอมันเป็นสีเข้มผมรู้สึกว่ามันมันใส่ได้เยอะกว่านะถ้าเป็นตัวสีอ่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราใส่กับชุดได้น้อยนะครับนะ นะยาวต่อมาจนถึง toe box ด้านหน้ากลับออกมานะครับ หนังกลับก็คือยังเป็นคุณภาพดีอยู่นะครับใช้ได้ ถือว่านิ่มอ่ะคือนิ่มนิ่มเลย หนังกลับนี่นิ่มเลยนะครับจับนี่นิ่มนิ่มอย่างชัดเจนอ่ะคนละเนื้อกับระดับ สามพัน กว่าแน่นอน ส่วนตัวที่เป็นตัวดึงโครงของ toe box นะครับเป็นหนังเรียบนะครับอยู่ภายใต้ตัวชิ้นเนี่ย คือ เท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับรองเท้าจะถูกจะแพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวการตัดเย็บว่ามันมี pattern มีชิ้นงานอ่ะมีโมมีแบบของมันเนี่ยกี่ชิ้นต่อการขึ้นแบบนะครับคือถ้าถ้ามีจำนวนชิ้นรายละเอียดมากเนี่ยราคามันก็จะแพงเพราะมันจะทำยากไม่ใช่ทำชิ้นเดียวปุ้งเหมือนฉีดพลาสติกอย่างเงี้ยครับ ราคามันก็จะถูกเนาะถ้าเราดูรองเท้าทั่วไปถ้าเป็นฉีดแบบพลาสติกขึ้นรูปเลยเนี่ยรองเท้าแตะเนี่ยมันที่มันถูกเพราะว่ามันไม่ต้องมาตัดเย็บหลายรอบอย่างตัวเนี้ย ราคาขนาดเนี้ยนะครับเพราะว่ามันมีหนึ่งชิ้นนี้ข้างบนนะครับมีชิ้นเนี้ยทำลายละ แล้วก็ทำตัวชิ้นบนหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ก็คนละตัวห้าละห้าชิ้นละ หกรวมผ้าตะข่ายเพราะฉะนั้นราคามันก็คือก็เลยสูง กว่าปกติเนาะอ่ะ มาดูที่ midsole อ่ะเป็น absorb แต่ผมว่า มันนิ่มมากเลยอะนิ่มจริงๆอะ เออ นะครับเป็น absorb แล้วก็ตัวพื้นเป็นยางนี่ยางแบบเดียวกับห้าสามศูนย์เลย เป็นยางเหมือนรองเท้าวิ่งนะ แต่นิ่มอ่ะ ยางนิ่มมากข้างในเอ่อข้างล่างก็จะเป็น ตัวอักษรคำว่า New Balance นะครับ แต่โฟมมันนิ่มเลยอ่ะ ตัวนี้ยังแข็งอยู่นะแต่ตัวนี้นิ่มนิ่มแบบเป็นรองเท้าวิ่งได้เลยเนี่ย ว้าวใช้ได้เลยนะเนี่ย ส่วนลิ้นรองเท้าอ่ะลิ้นรองเท้าด้านหน้านะครับเป็นตัว วัสดุ พลาสติกนะครับมันน่าจะเป็นพลาสติกครับข้างในเป็นโลโก้ เอ็น บี แล้วก็เก้าศูนย์หกศูนย์สีแดงนะครับตัวลิ้นรองเท้า เป็นหนังแบบขนยาวขึ้นมาหน่อยนึงคนละเนื้อกับตัวนี้นะ อ่าแต่ก็ยังนิ่มอ่ะแต่ก็ยังนิ่มนะครับไปไปดูข้างในกัน ข้างใน บุด้วยผ้า ผ้าฝ้ายนิ่มเลยนะครับ เนื้อเดียวกับหนึ่งอ่าเนื้อเดียวกับ สองศูนย์ศูนย์ อาร์ เลย เนื้อเดียวกับ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ นิ่ม นะครับ บุข้างในนิ่ม แล้วก็ด้านในเนี่ย เดี๋ยวดูบุ บุด้วยฟองน้ำด้านในด้วยนะครับ ตรงผ้าตะข่ายนี่ ถ้าให้เดาแสดงว่า ไม่น่า จะเห็นแสงนะสำหรับรหัสนี้นะ หรืออาจจะทุกๆตัวนะเพราะเท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะ เป็นผ้าตะข่ายแล้วก็บุฟองน้ำหมดใช่นะครับ ไม่ได้มีแสงทะลุก็ค่อนข้างที่จะนุ่มแน่นอนละเท่าที่ดูแบบนี้ถ้ามาแนวนี้นะครับ มาแนวนี้ก็ คล้ายๆเจ้าเจ็ดสองห้าเลยอะบุด้านในนิ่มเลยอะ เอามาดูที่ insole insole เป็นแบบนี้ อ๋อ insole เป็นโฟมธรรมดานะเนี่ย เป็นตัวโฟมธรรมดานะครับ พิมพ์ด้วย New Balance Running อืม ไม่ได้มี ความพิเศษอะไรนะ โฟมแบบนี้ก็คือโฟมในตัวแบบ ห้าเจ็ดสี่ นะ ผมเดาว่าเขาน่าจะเอามาลงที่วัสดุแล้ว ไม่งั้นถ้า ตัวพื้นเป็นออโต้ไลท์นี่น่าราคาน่าจะกระโดดไปมากกว่านี้นะเนี่ย เอามาดูงานตัดเย็บด้วยกันบ้างนะครับ พื้นด้านในอ๋อเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ งาน New Balance ไม่ใช่ว่าตัดเย็บดีนะครับ ก็คือแค่มาตรฐานนะ ไม่ได้มีความพิเศษ แต่ความพิเศษของ New Balance คือ คุณสมบัติการรองรับแล้วก็ตัววัสดุที่ดีนะครับ เทียบกับราคา อันนี้คือความเป็น New Balance นะ แต่ก็ถือว่า ตัดเย็บได้ดีภายในนะครับ ตามมาตรฐานเขานั่นแหละนะ พื้นในก็ ค่อนข้างที่จะแข็งเพื่อรองรับนะ เดาว่าคู่นี้ความนุ่มสบายที่เขาเห็นเขารีวิวน่าจะเกิดจากตัว midsole กับตัว outsole นะครับ พื้นนี่คือ พื้นนอกนี่คือ outsole นี่คือนิ่มเลยเนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวเรา มาดู ความเหมือนความต่างกันสักเล็กน้อยกับ รุ่นที่ใกล้เคียงของเขานะครับ ถ้ารุ่นราคานี้ก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจาก หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ นะครับ มองดูหน้าเท้าแล้วเนี่ย อืม เอ๊ะ ผมเอาเบอร์อะไรมาเนี่ย ลืมดู อ๋อ เอาสิบนะครับ อันนี้เป็น สิบจุดห้า นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก เป็น สิบจุดห้า ตัว เก้าศูนย์หกศูนย์ เป็นเบอร์สิบ อืม Toe box เนี่ยเหมือนจะ กว้างกว่านะครับ toe box เหมือนจะกว้างกว่า หนึ่งเก้าศูนย์หก ผมว่า toe box เนี่ยพอๆกับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เลยนะเนี่ย ใกล้ๆกันเลยแต่ออกแหลมกว่าหน่อย นะครับ เก้าศูนย์หกศูนย์ แหลมกว่าหน่อย ฮะ ไหนๆก็วางเทียบแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปลองกันนะครับ ว่า เขาจะเป็นอย่างไรความเหมือนความต่างเป็นอย่างไร มองพื้นด้านหลังนี่คือแบบ อืม อ่า เนี่ยคิดอยู่นานก็ไอ้พื้นข้างหลังเขานี่แหละ ดูไม่ค่อยเหมือน New Balance เท่าไหร่นะครับ แต่พอ เป็นสีเข้มๆนี่เขาก็โอเคนะ เขาก็โอเคอยู่นะ อ่า โอเค นี่คือ พรีวิว เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ รองเท้าที่ผมใช้เวลานานมากกว่าตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของสักทีหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปลอง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ